ยุติธรรมตอนธรณีนี่นี่ใครครองอ้าวใบเฟิร์นกลับมาแล้วเหรอจ๊ะเห็นสวยบอกว่าไปต่างจังหวัดมาเหรอแล้ววันนี้จะรับอะไรดีจ๊ะก็มารับน้องใบเฟิร์นไงล่ะครับอ้าวนิติแหมรู้ได้ยังไงเจ้าว่าใบเฟิร์นกลับมาแล้วก็ใจเราตรงกันไงครับกิ๊วเฮ้ยนิติอะเราเล่นนะจ๊ะเรื่องที่ในคุณปู่เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เรียบร้อยดีใช่มากที่ดินอะไรกันเหรอจ๊ะคือใบเฟิร์นกับคุณพ่อไปจัดการเรื่องที่ดินของคุณปู่ที่ให้ตาแมนคนข้างบ้านเช่าทำนานะคะ่ะพอคุณปู่เสียตาแมนเขาก็ยังครอบครองที่ดินทำนาต่อทีนี้พี่นิติเขาเคยเตือนเรื่องการครอบครองปอระปักคุณพ่อซึ่งเป็นทายาทก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งก็เลยไปจัดการให้เรียบร้อยโชคดีที่ตาแมนเป็นคนดีไม่คิดเอาของใครแถมยังจ่ายเงินค่าเช่าที่ย้อนหลังให้คุณพ่อด้วย ถ้าเจอคนแย่ๆที่คิดจะครอบครองปอรปักักและยึดครองที่ต่อไปคุณพ่ออาจจะต้องไปร้องคัดค้านต่อศาลและอาจจะถึงขั้นฟ้องขับไล่เพื่อคัดค้านการครอบครองปอรปักักซึ่งเรื่องราวต้องบานปลายแน่เลยค่ะอืมดีจังนะวันหลังต้องหาเวลาไปต่างจังหวัดบ้างแล้วจะได้เจอคนแก่ใจดีมีน้ำใจอย่างตํามแมน แมอยู่ที่หมู่บ้านเราก็มีคนแก่ใจดีมีน้ำใจเหมือนกันนะจ๊ะป้ารมาคิดเหมือนใบเฟินใช่ไหมคะลุงเที่ยงอ่ะเขาเป็นคนแก่ใจดีมีน้ำใจประจำหมู่บ้านเราเลยนะคะเอออ้าวอ๋อ,อ,อ,อจ้าจะลุงเที่ยงก็ลุงเที่ยงจ้ะท้ายรายการวันนี้ถามว่าเมื่อมีผู้มาแอบอ้างสิทธิ์ในการครอบครองปารับักในที่ดินของเราโดยไม่ถูกต้องควรทำอย่างไร สายด่วนข้อมูลอัตโนมัติสัาณยุทีททํหนึ่งเจ็ดี่น